ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่กูสู่คนครับผมก็ขอสวัสดี คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง วันนี้บ่าวเชียงคานเองก็ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งวิธีการ เลี้ยงลูกไก่
เลี้ยงมาตั้งช่วงเดือนเมษาเพราะว่า
ประดู่หางดำมขหาครับพี่น้อง
คนหลายนะ ประชาชนหลายก็เลย
ว่าเพิ่นเลี้ยงแบบใดครับ
ซอยเลี้ยง
ใหญ่ไว
ให้พวกพนักงานในห้าง
บ่ตายครับพี่น้องเพิ่นอนุบาลจั่งใดครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่ง
บ้านพวก
นำกันกับบ่าวเชียงคานครับ พี่น้องบ่าวเชียงคาน
หลายเจ้า
มื้อนี้บ่าวเชียงคานเองก็พามาเบิ่งวิธีการเลี้ยงไก่ประดู่หางดำมขหาเนาะครับเนาะไก่เป็นไก่น้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งในการวิธีการเลี้ยงของเพิ่นครับ
นี่ที่หมองบ้านแจ้ง
หาความรู้เพื่อเราจะได้ไปเลี้ยง
เอาไก่อัน
คือเพิ่นเนาะ
ขายน่ะมันก็ได้อยู่โลละ
ไปเบิ่งในกันครับพี่น้องว่าเพิ่นสิเลี้ยงแบบใดครับ เฮ็ดแบบใดเฮ็ดรกแบบใด
ไก่ใหญ่เฮาไปกิโล
แอ้มแบบใดตอนนี้เพิ่นก็กำลัง
เลี้ยงคุณเอาจังคัก
ยกผ้าเพื่อสิ
จักมื้อส่งกันนี่
ถ่ายวิดีโอเนาะ
ฮะ
เลี้ยงจักมื้อส่งกัน
ให้เราเบิ่งหาความรู้
45มื้อ
ใส่โตเจ้าของครับพี่น้อง
เดี๋ยว
ครับผมเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับ
มันสิส่งมาใหม่อีก ให้มันใหญ่ๆ
มันส่งมันแล้วแต่แบบว่านัดคิวกันนะ
โอ
มันบ่แม่นแต่หมู่เฮาส่ง
้
เพราะว่ามันช่วงเดือนเมษาปีที่แล้ว
เดี๋ยวประมาณก็บ่โดนปานใด
จ้ะ
คืออยากทราบวิธีการเลี้ยงเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้เป็นการเลี้ยงไก่ การดูแลเลี้ยงไก่อายุ1อาทิตย์เนาะคุณพี่
จ้ะ
ครับทราบวิธีการเลี้ยงนะคุณพี่เลี้ยงแบบใด
เฮา เลี้ยงเนาะเฮ็ด
อันดับแรกเลย
เลี้ยงนี่เพราะว่าเฮาเฮ็ดความสะอาดคอกไก่ให้มันสะอาด
อ๋อ
แล้วเฮาก็ฆ่าเชื้อ
ครับ
แล้วก็ เฮาเอาแกบมาลงก่อนเฮาสิเอาไก่ลงนะเฮาก็ฆ่าเชื้อคอกซะก่อน
ครับ
วันนี้ เพราะว่าไก่เพิ่นมาเพิ่นสิหยอดยามาแล้ว
ครับ
ถ้าหยอดมาแล้วมันบ่เป็นหยังแต่ว่าเฮาเอาไก่มา ถ้ายังทันได้หยอดยาเฮาก็ต้องมาหยอดเอง
ตัวเอง
จ้ะหยอดเองประมาณ มันได้ประมาณ อาทิตย์หนึงนี่แหละเฮาก็หยอด
ครับ
ถ้าไก่เขายังบ่หยอดแต่ว่าเอามาช่วงงานนี่เพิ่นหยอดมาแล้ว
ตัวนี้คอกไก่คอกนี่คือไก่ประมาณ1อาทิตย์เนาะ
จ้ะเพราะว่า ฮอดยังนี่เพราะว่าเอามามื้อวันที่6ฮอดแล้วเนาะ ฮอดแล้วแหละ
ก็ประมาณ1อาทิตย์นะครับผม
วันหนึ่งอาทิตย์แล้ว
ครับ
เพราะว่าเอามาวันที่6
เอา เอาฆ่าเชื้อไว้โดนบ่ ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อได้มื้อหนึงสองมื้อก่อนสิเอาไก่ลง
ครับ
เพราะว่าเขาก็มี เอาปูนขาวปูนหยังนะโรย
เออครับผม
โรยเขาก็ฆ่าเชื้อ
ครับ
แล้วก็เอานี่ตามคอกนี่ล่ะเฮ็ดความสะอาดให้มันสะอาด
ครับตอนนี้มันเข้ากับหน้าหนาวเนาะ
จ้ะหน้าหนาวเพราะว่าหน้าหนาวนี่เราต้องปิดผ้าเต็นท์เบิด บ่ให้เปิด
ครับ
เพราะว่าลมมันพัดไก่มันสิเป็นหวัดเขาก็มียาให้กินแน่
ครับผม
ผสมยาอันนี้นะยาแก้หวัดยา อันนี้เฮาบ่ให้มันเป็นหวัด
ครับ
มันสิมี ไก่เวลามันอันถูกฝนถูกหยังสินะเราก็ปิดเต็นท์ปิดหยังไว้เบิด
ครับ
เปิดไฟไว้ตลอด24 ชั่วโมงแหละ คือหน้าหนาวนี่
เปิด เปิดไว้ ประมาณจักมื้อครับผม
เปิดไว้จนว่าไก่มันใหญ่นี่แหละ ขนาดใหญ่ก็ยังเปิด
อืมคือว่าหนาว
เพราะว่าป้องกันว่าย่านไก่มันอันอากาศมันเย็น
ครับ
เพราะว่ามันสิเป็นหวัดเป็นหยังสินะมันบ่มีความร้อน
การให้อาหารนี่ครับผม
เราก็เปิดไว้
การให้อาหารเราให้จั่งใดแหน่
อันให้อาหารเราก็ ผสมหัวอาหารให้ไก่ เพราะว่าเอา หัวอาหารคือยังคอกแต่ละคอกเนาะเอาใส่สามถ้วย หัวอาหารหมูถ้วยหนึ่งแล้วก็ปลายข้าวก็
ครับ
ประมาณถ้วยหนึ่ง เรากะเอาประมาณว่าให้มันได้พอได้อิ่มแต่ละคอกนะ
ครับผม
ให้มันอันนี้ใส่ก็มีปลายข้าวนำห้ำน้ำผสมเราก็คนเข้ากันแล้วก็เอาน้ำใส่พอจะบ่ให้มันเป็นผงแห้ง
โอ
ให้มันเป็นก้อ้นแหน่จักหน่อยคือจั่งให้มันกินจั่งซี้ เพราะว่าให้มันจับก้อน
ครับ ให้หัวอาหารมันจับก้อนกันแหน่
อือฮะ
บ่ให้เป็นผงเนาะ
บ่ให้มันเป็นผงคือจั่งเป็นผงสิคือมันเคียงสิมันก็อันนี้นะ
มันทำให้มันเสียบ่ครับมันจั่งใด
เออมันสิบ่มันก็สิได้กินหมดจั่งซี้นะ
ครับ
จั่งซั้นมันก็สิเคลียร์มันบ่ได้เป็นก้อนมันสิบ่ได้กิน
อืม ตัวนี้การให้อาหารมีวิตามินเสริมบ่ครับมันจั่งใด
บ่มีวิตามินเสริมอิหยังมีแต่แค่ให้ยากินแก้หวัดแก้หยังธรรมดาเราบ
ค่รับ
มีอิหยัง บ่มี
น้ำเนี่ยครับวิตามินผสม
น้ำยาแก้หวัดแก้ไขมันซื่อๆ
เป็นวิตามิน B12 เนาะ
เออ B12 กับอันนี้แหละเออ
BLO12
B12 กับอันหยังตอนนี้แหละ
ครับ ก็
ก็
ให้อาหารเช้าแลง
อาหารเช้าแลง มันก็เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดบ่ไก่มันอันนี้บ่ บางทีไก่นำไก่มันย่างสิมันสิมีอันดินติดขาจั่งซี้เราต้องเบิ่งนะ
อ๋อครับ
ถ้าดินติดขานี่มันสิบ่ใหญ่เราต้อง เอามือดึงออก
อ้าวบ่ครับ
นี่แต่เราต้องสังเกตเบิ่งไก่
คิดว่า ปัญหา
ปัญหาไก่ที่ว่าจะขาไก่ดินมันอมเล็บมือเล็บตีนมันเนาะ
มันเกิดจากหยังครับผม
บ่รู้เพราะว่าเราเลี้ยงมาเราสังเกตเบิ่งว่าเราบ่มีประสบการณ์เนาะ
อา
เราก็เรียนรู้เบิ่งว่าสังเกตเบิ่งในคอกไก่เราว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใดจั่งซี้น่ะ
ใช้การสังเกตเอา
เออสังเกตเอา ตอนแรกว่าเอ้าไก่มันเป็นหยังคือบ่ใหญ่บ่ได้เบิ่งหยังขามันเนาะเล็บมันขี้ดินห่ม
อืม ครับ
ก็ดึงออก คือจั่งพวกกันบ่ใหญ่นี่คือจั่งขี้ดินติดอยู่เนี่ยบ่ได้ส่งออกไปเออ
มีติดบ่ อ๋อ
สังเกตเบิ่งมันสิบ่ใหญ่
นี่ประมาณ2อาทิตย์เนาะ วิธีการเลี้ยงไก่2อาทิตย์นี่ครับมันแตกต่างกันจากอาทิตย์หนึ่งบ่ครับหรือจั่งใด
มันก็ซ้ำเราก็เลี้ยงคือกันนะเลี้ยงคือกันกับคอกอะคือคอกแรก
เลี้ยงคือกัน
เราก็ใส่หัวอาหารคือกัน
อืม
เราผสมคือกันเราก็เบิ่งว่าถ้าไก่มันใหญ่เราก็เพิ่มหัวอาหารเอาเองอะนะ
โอ
เรากะเบิ่งประมาณเอาเองถ้าไก่มันใหญ่เราก็เพิ่มเอา
้
แต่ไก่มันยังน้อยเราก็เบิ่งตามอาการว่าไก่น้อยมันกินส่ำใดนะเราจะใส่หลายมันสิเคี่ยถิ้ม
ครับ อืมมันสิเครียดเองซื่อ
มันสิเคี่ยถิ้มเราก็เบิ่งการประมาณการเลี้ยง การเบิ่งว่ามันการมันกินน้อยหลายส่ำใดน่ะ
ๆเอ๊ะ ครับ
ถ้าเราใส่เกินไปเห็นบ่มันก็สิเคี่ย ไก่มันสิเคี่ยถิ้ม
อืมมันสิเครียดเองซื่อ
มันสิเคี่ยหัวอาหารถิ้มเราก็เบิ่งกะเบิ่งประมาณว่า มันกินส่ำใดถ้ามันใหญ่เราก็กะเพิ่มเอาเอง
ๆครับ
กะเอาเอง การเราใส่หัวอาหารส่ำใดมันสิพอให้มันอิ่มอย่าให้มันได้จิกกัน
อืม
ถ้าไก่กินบ่อิ่มจิกกันตาย
เออๆคือปัญหา
อืม
บางคนเพิ่นก็เคยถามผมอยู่ว่า ไก่มันกินกันน่ะจิกกัน ดักขาดดักหยังจั่งซี้นะ
นั่นแหละไก่กินอาหารบ่อิ่ม
มันเกิดจากหยังครับผม
จากกินอาหารบ่อิ่ม
โอ
ที่ว่าเราเอาอาหารให้มันบ่พอ
้ บางคนก็ว่าขาดโปรตีนนี่บ่แม่นบ่ครับ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวไก่กินอาหารไม่อิ่มมันจะจิกกันกินกันเอง
คืออาหาร อื ม
บางทีมันบ่แม่นกัดแต่หม่องตูดนะมันกัดหม่องคอตายเลย
โอ้
กัดหลอดคอนี่ขาดตาย้ไก่
โอ ครับผม
มันจะเป็นแบบนั้น
นี่คือปัญหาเนาะ
มันคือปัญหาถ้าว่าเลี้ยงไก่อย่าไปให้มันอดมันบ่แม่นคนเด้
<chuckles>
เออคนมันอดได้แต่ว่าไก่มันอดบ่ได้เด้มันสิจิก้กัน
โอ ครับ
จิกกันตาย
คือกัน
จิกกันมันจิกมันหิวน่ะ
แต่อยู่นี่บ่มีเนาะบ่มีแผลบ่มีหยังเลย
ตอนนี้บ่มีดอกเพราะว่าเฮาตอนแรกๆเฮาบ่มีประสบการณ์เฮาบ่ฮู้เนาะนึกว่าแต่
ครับ
ว่าเฮาก็ใส่ให้ทั้งเบิดมื้อทีหลังใส่หลายๆแต่บ่ฮู้ว่าที่มันกินเบิดเนาะไก่มันใหญ่
อา ครับ ครับ
บัดนี้เฮาบ่ฮู้เฮามาเบิ่งเอ้าไก่มันคือจิกกันโอ้ มันสรุปแล้ว มันกลายเป็นว่าอาหารเฮาให้แปลว่าเฮาให้ช่วงเช้าแล้วหม้องใส่อาหารมันเบิดจังซี่นะ
อ๋อ
บัดนี้เฮาก็เลยซื้อหัวอันตู้ถาดใส่อาหารมาเพิ่ม
ครับ
ก็เลยให้มันเลยบ่จิกกัน มันสิเป็นปัญหาตอนแรกๆเฮาบ่มีประสบการณ์เนาะเฮาบ่ฮู้
ครับ
ก็เลย สังเกตเบิ่งนะว่ามันเป็นอิหยังไก่คือจิกกันจิกคอจิกตูดตะกันตาย
ครับ
บัดนี้ก็ว่าโอ้ไก่มันกินอาหารบ่อิ่มก็เลยไปซื้อถาดแนวใส่หัวอาหารมา
ก็ เพิ่มขนาด
เพิ่มขนาดเพิ่มหัวอาหารเพิ่มอีก
ครับ
ก็ใส่ก็ว่าให้มันฮอดเบิดมื้อนะคือยังเฮาบ่อยู่เฮาไปเฮ็ดเวียก
ครับ
เฮาก็ใส่ให้มันเต็มเลยให้กระบอกสีแดงจังซี่เฮาก็สิใส่ คือยังครอบอันนี้บ่ได้ใส่ขอบเนาะปกติสิมีขอบสีขาวเฮาสิใส่เต็มไว้เลย
อืม โอ้ให้เต็มๆเลย
เออใส่เต็มๆไว้เบิดเลยให้มันกินเบิดมื้อเดี๋ยวฮอดแลงเฮาก็มาให้มันใหม่จังซี่นะ
อืม ครับ
เพราะว่ามันขาดบ่ได้ถ้าขาดมันสิจิกกัน
มัน คนในนี่ ขนหลังโปกหลังหยังมีบ่คนที่มีประสบปัญหาบ่
บ่มี
คนที่เลี้ยงนี่ขนเต็มเบิดเลย
ขนบ่สิมีบางตัวตัวไก่บางที่มันอ้วนมันอ้วนสิบ่มีขน
อ๋ออ้วนแฮง
มันอ้วนอ้วนอ้วนแบบตันเลยอ่ะ
<chuckles> โอ้ตัน
เอออ้วนก็ตุ๊ปู
เดี๋ยวจั่งใดก็อีกประมาณสัก2อาทิตย์เนาะ
อืม
45มื้อเดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าการเลี้ยงของคุณพี่
พุ่ม จ้ะประมาณรอสิ้นเดือนเลย
เนาะ
จ้ะ
จะได้มาเยี่ยมคุณพี่อีกเทื่อหนึ่งว่าการเลี้ยงไก่ของคุณพี่นี่ได้ดีขนาดใดแต่ว่าผมมาเบิ่งตอนนี้ก็ถือว่าคุณพี่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยง
จ้ะ จ้ะ
ถือว่า
มีประสบการณ์เลี้ยง
เลี้ยงได้งามมีประสบการณ์เนาะ
จ้ะ <laughs> ตอนแรกเมื่อเฮาบ่ฮู้ประสบการณ์กับไก่มันจิกกันย้อนว่ามันขาดอาหาร
ก็สิได้ถ่ายทอดให้ อืม ครับ
ห้ามเลี้ยงห้ามมันอด เพราะว่าไก่มันกินเบิดมื้อ กับน้ำห้ามขาด
น้ำนี่ห้ามขาดเนาะ
จ้ะ
ก็ถือว่าหลักๆเนาะคุณพี่สรุปอีกเทื่อหนึ่งคือการเลี้ยงไก่นี่ ที่ให้มีคุณภาพนี่ ให้คุณพี่สรุปให้ฟังหน่อยว่า วิธีการเลี้ยง แบบใดแหน่
คือเฮาเลี้ยงเนาะสรุปเฮาว่าให้หัวอาหารมันอย่าให้มันขาด
ครับ
น้ำก็อย่าให้ขาดคือ พวกยาวิตามิน BA 12 B หยังเขานะเฮาก็มาเสริม
ตัวนี้ให้กินซุมื้อบ่ครับ
ให้กินซุมื้อพวกนี่มันสิกินซุมื้อ
อ๋อต้องให้กินคือไก่แก่ไก่เครียดไก่หยังไงเนาะ
B12 คือไก่ตกใจเฮาก็ให้มันกินนะเพราะว่าเขาให้กินอันนี้น้ำสีแดง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานเด้อครับพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานแหน่ครับผมเพื่อจะได้มีกำลังใจที่พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้บ่าวเชียงคานเองก็ พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการเลี้ยง ลูกไก่ ประดู่หางดำมข55ครับพี่น้องว่าเพิ่นอนุบาลแบบใด จึงบ่ตายครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นเลี้ยงก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ ลูกไก่ก็หลายร้อยโตอยู่ครับพี่น้อง 700-800 โตเนาะที่เพิ่นเลี้ยง ตอนนี้ก็แข็งแรงดีครับ บ่าวเชียงคานก็ พาพี่พาน้อง มาหาความรู้วิธีการเลี้ยงไก่ประดู่หางดำมข55ครับพี่น้องไก่น้อย ว่าเพิ่นอนุบาลแบบใดจึงแข็งแรง บ่ตายครับพี่น้อง บ่าวเชียงคานเองก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อที่ติดตามบ่าวเชียงคาน บ่าวเชียงคานเองก็ ขอขอบคุณทุกท่านเนาะที่ติดตามบ่าวเชียงคานบ่าวเชียงคานเองก็ ขอบคุณหลายๆครับผม